สารภาพมาเลยนะครับว่ามีใครแอบไปดูคะแนนรีวิวของเว็บยอดฮิตอย่างเว็บมะเขือเน่าของ Eternals แล้วแอบหวั่นใจบ้างครับ ผมเนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นเลย จริงอยู่ครับ ผมพูดเสมอว่าเรื่องหนังเรื่องภาพยนตร์เนี่ยของแบบนี้เชื่อใครไม่ได้ ต้องพิสูจน์ด้วยตาของคุณเองเท่านั้น แต่บรรดาคำวิจารณ์จากเหล่ากูรูนั้นก็มีประโยชน์เสมอครับ คนที่มีความรู้เกี่ยวกับภาพยนตร์สูงย่อมมองเห็นอะไรในแง่มุมต่างๆ ตัวหนังนั้นอาจจะมีปัญหาด้านเทคนิคบางอย่างก็ได้ ตัวผมเองเนี่ยเชื่อแบบนั้นเห็นแบบนี้ก็หวั่นๆอยู่เหมือนกันครับ เพราะว่าผมเนี่ยดู trailer ของ Eternals แล้วก็ค่อนข้างชอบเลยทีเดียวครับ ดารานักแสดงนำก็ถูกใจ ริชาร์ดแมดเดนเนี่ยพ่อหนุ่มคนนี้หลายๆคนอาจจะรู้จักเขาจากบทล็อบสตาร์กแต่ผมเนี่ยเป็นแฟนพี่แกตอนซีรีส์บอดี้การ์ดนี่แหละครับ หน้าเขาเนี่ยไม่รู้จะเครียดไปไหน รวมไปถึงเธอคนนี้ด้วยครับแอนเจลิน่าโจลีผมอยากเห็นเหลือเกินว่าบทบาทของซูเปอร์สตาร์ตัวแม่ในหนังมาเวลนั้นจะเป็นอย่างไร ทุกอย่างสำหรับ Eternals ก่อนเข้าโรงของผมเนี่ยมันดูตื่นเต้นไปซะหมดเลยครับ ยกเว้นคะแนนรีวิวจากต่างประเทศนี่แหละ บอกไว้ก่อนนะครับว่าผมแทบจะไม่รู้เรื่องราวใดๆเกี่ยวกับฮีโร่กลุ่มนี้มาก่อนเลย ไม่เคยอ่าน comic รู้แค่ว่าเป็นฮีโร่ที่ทรงพลังมากๆ อยู่มาตั้งแต่ช่วงเริ่มก่อตั้งอารยธรรมมนุษย์ ในหนังก็จะพาไปรู้จักกับพวกเขาด้วย ไล่ตั้งแต่มาที่โลกด้วยจุดประสงค์อะไร มีบทบาทอย่างไรบ้างในตลอดเบื้องหลังของประวัติศาสตร์ของมนุษย์ และคำถามสำคัญครับเหล่า Eternal ไปอยู่ที่ไหนเมื่อโลกเกิดวิกฤต ทำไมพวกเขาถึงไม่มาช่วยสู้ ทั้งหมดจะหาคำตอบได้ในหนังเรื่องนี้ครับ ส่วนความรู้สึกหลังดูของ Eternals ของพวกเรานั้นบอกง่ายๆสั้นๆได้เลยว่าชอบครับ สำหรับพวกเราmheemovieแล้ว Eternals เป็นหนังมาเวลที่พวกเรารู้สึกว่ามันมีความสดใหม่ในรอบหลายๆเรื่องหรืออาจจะหลายๆปีด้วยซ้ำครับ แต่ว่านะครับตัวหนังเองก็มีแผลใหญ่ที่ปฏิเสธไม่ได้เหมือนกันครับ ส่วนคำถามที่ว่าแล้วแบบนี้เนี่ยมันสนุกหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวบุคคลเลยครับ แต่ผมจะอธิบายให้ฟังครับว่ามันเป็นยังไง ต้องขอเริ่มก่อนเลยนะครับว่าตัว Eternals นั้นเป็นหนังที่มีแนวทางที่แตกต่างไปจากหนังเรื่องอื่นๆในค่ายเดียวกัน สังเกตไหมครับว่าทุกเรื่องของ Marvel เนี่ยเรามักจะอินไปกับตัวละครได้ง่ายเป็นพิเศษรักฮีโร่ที่เป็นตัวนำของเรื่องนั้นๆ Marvel นั้นใช้สูตรนี้ในการสร้างหนังเกือบทุกเรื่องครับ นั่นก็คือ Simple Story และ Complex Character แปลง่ายๆก็คือโครงเรื่องของมันเนี่ยมันจะเรียบง่ายมากครับ เน้นไปที่ตัวละครเป็นหลัก ไม่จำเป็นต้องมีพล็อตพิสดารอะไร แค่คุณอินไปกับตัวละครหลักในเรื่องก็พอ ดูเป็นหลักการง่ายๆนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ใครก็ทำได้ ดูเหมือนว่าจะมีมาเวลนี่แหละครับที่เขาทำได้ถนัดแล้วก็เข้ามือที่สุด แต่ Eternals นั้นมาแปลกมากๆ ทิ้งหลักการที่ว่ามาข้างต้นไปเลยครับ Eternals นั้นมีโครงสร้างพล็อตที่ใหญ่โตมากๆ และจะเน้นไปที่การดำเนินเรื่องราวเป็นหลัก อันนี้เข้าใจได้ครับว่าหนังมันมีตัวละครเยอะ การทำแบบนี้ก็จะทำให้สามารถกระจายตัวบทได้อย่างทั่วถึงครับ ไม่หนักไปที่ใครคนใดคนหนึ่ง แต่การที่ไม่ลงลึกไปอย่างตัวละครมากก็ทำให้เสน่ห์ของหนังมาเวลมันหายไปด้วยครับ แผลใหญ่อีกอย่างที่ต้องพูดถึงเลยก็คือ ด้วยความที่พล็อตมันใหญ่มากๆพล็อตรองหรือว่าปมต่างๆของตัวละครก็มีเยอะครับ สเกลขนาดนี้เนี่ยผมมองว่ามันเหมาะจะสร้างเป็นซีรีส์มากกว่าด้วยซ้ำอย่าลืมนะครับว่า Eternals นั้นเล่าเรื่องของกลุ่มคนที่อยู่อาศัยบนโลกมาหลายพันปี ผ่านเรื่องราวและยุคสมัยต่างๆ ตัวเรื่องนั้นเล่าถึงความผูกพันของพวกเขาและเหล่ามนุษย์ด้วย มุมมองของหนังนั้นจะมองพวก Eternal เป็นกึ่งๆ สมมุติเทพเลยนะครับ ตรงนี้แหละครับที่มันน่าสนใจ แต่ทว่าครับข้อมูลมากมายเหล่านี้กลับถูกเล่าผ่านบทสนทนาแบบดื้อๆซะอย่างนั้นครับ บางอย่างเนี่ยมันก็รวดเร็วเกินไป ก่อให้เกิดความรู้สึกนี้ครับ รู้แต่ไม่อิน เราเนี่ยต้องจินตนาการต่อเองค่อนข้างมากครับ ถึงจะตระหนักได้ว่าเรื่องราวมันหนักและลึกซึ้งใช้ได้เลย บางฉากนั้นน่าจะไปได้ไกลกว่านี้ ชวนน้ำตาไหลได้มากกว่านี้ ระหว่างดูเราจะมีคำถามกับตัวละครตลอดครับ บางตัวชอบทำอะไรชวนหงุดหงิดใจมากๆ ตัดสินใจแปลกๆ ดูไม่สมเหตุสมผลซะเลย จริงๆ แล้วมันไม่ใช่แบบนั้นครับ ตัวหนังนั้นมีเหตุผลที่รองรับไว้ทั้งหมดแล้ว เพียงแต่ว่าไม่ได้ถูกถ่ายทอดออกมาได้อย่างชัดเจนพอเท่านั้น ปัญหามันอยู่ที่เรื่องของเวลาครับ ถ้ามี screen time ให้มากกว่านี้ทุกอย่างจะลงตัวมากขึ้น เรื่องนี้เนี่ยผมเห็นใจทางผู้กำกับจริงๆนะครับ ไม่อยากจะโทษทางผู้กำกับเลย เพราะคิดว่าเธอเนี่ยคงทำดีที่สุดแล้ว ถ้าเกิดจะมองว่าปัญหามันมาจากตรงไหน น่าจะมองว่ามันผิดตั้งแต่แรกแล้วครับ ที่สร้างมาเป็นหนังแทนที่จะเป็นซีรีส์มากกว่า ลองคิดภาพตามนี้นะครับ หนังมีตัวละคร 10 ตัว เราอยากจะเล่าเรื่องราวของเขาทุกคน ทุกปมของตัวละคร ไหนจะเหตุการณ์ในอดีต เหตุการณ์ในปัจจุบัน ช่วงต้นๆ ช่วงกลางๆ ท้ายเรื่อง แทบจะเป็นเรื่องเล่าอย่างเดียวเลยครับ ฟังดูเหมือนจะน่าเบื่อ แต่เรื่องราวและตัวละครได้ช่วยให้หนังมันน่าติดตามขึ้นมากครับ Eternal แต่ละคนนั้นมีแนวคิดและพลังที่น่าตื่นตา เอาจริง ๆ แล้วไปสร้างหนังแยกเป็นของตัวเองยังได้เลยครับ ปมของเรื่องเนี่ยก็ดีและก็ชวนน่าติดตามด้วย มุกตลกต่างๆ ก็มีแทรกเข้ามาเรื่อยๆ ตามแบบฉบับของมาเวลซึ่งก็ต้องยอมรับครับว่ามุกเรื่องนี้ขำใช้ได้เลย นักแสดงก็ดึงดูดสายตา ใครเป็นติ่งนักแสดงคนไหนอยากตามไปดูก็สะดวกเลยครับ ส่วนแอนเจลิน่าโจลีเนี่ยไม่ได้เห็นเธอวาดลวดลายแบบนี้มาสักพักแล้ว ต้องบอกตรงๆว่าคงไม่มีใครบนโลกเนี่ยจะสง่างามได้มากเท่ากับเธออีกแล้วแหละครับ แล้วนอกจากนี้นะผมก็รู้แค่ว่ามีหลายๆ คนน่าจะชอบบทบาทของคุณมาดงซอกนักแสดงเกาหลีจาก Train to Busan เขาเนี่ยไม่ได้มาแค่เป็นตัวประกอบนะครับ เป็นตัวหลักที่ทั้งเท่และก็มีบทบาทที่สำคัญมากๆในเรื่องด้วย ทั้งหมดทั้งมวลนี้เมื่อมันรวมกันแล้วครับทำให้การเล่าเรื่องของ Eternals เนี่ยไม่ได้ดูจืดชืดจนเกินไป และก็ไม่ได้ชวนหลับสำหรับผมนะครับ มาพูดถึงฉากต่อสู้กันหน่อย ขอใช้คำว่าน้อยแต่มากครับ ตัวละครที่มีเยอะๆแบบนี้ไม่ได้ดูใช้เสียเปล่าครับ พวกเขาแต่ละคนนั้นมีจุดเด่นแตกต่างที่ชัดเจน บางคนดูอ่อนแอในการต่อสู้ซึ่งหน้า แต่พอมารวมพลังกันแล้วดูสร้างสรรค์สุดๆครับ ไม่ได้ทำอะไรมั่วๆ รู้ว่าแต่ละคนนั้นทำอะไรได้บ้าง สู้แบบไหนแล้วจะได้เปรียบ เป็นหนังมาเวลที่มีฉากไคลแม็กซ์ที่น่าสนใจด้วยนะครับ การออกแบบก็ทำออกมาได้ดี สัมผัสได้ถึงความยิ่งใหญ่ในแบบที่ผมคาดหวังจาก Eternals ครับ และนี่ก็น่าจะเป็นหนังเรื่องแรกครับที่ทำให้เรานั้นได้สัมผัสพลังระดับ cosmic ทำให้เราเนี่ยได้เข้าใจว่าพลังระดับ cosmic มันเป็นยังไงหลายๆคนอาจจะบอกว่ามาเวลเนี่ยมันก็ไประดับจักรวาลนานแล้วนะครับแต่สำหรับผมแล้วขอแยกคำว่าเหตุการณ์ระดับจักรวาลกับพลังระดับจักรวาลออกจากกันแล้วกันครับแน่นอนครับว่ามันคงไม่มีใครเก่งกว่าธานอสในตอนนี้แต่ความใหญ่โตความอลังการเนี่ยขอบอกเลยครับว่ามันคนละเรื่องเลย สรุปครับ Eternals ให้อารมณ์เหมือนเรากำลังนั่งฟังวิชาประวัติศาสตร์ครับคำนี้สำหรับผมมันไม่ใช่แง่ลบนะครับตัวผมนั้นสามารถฟังเรื่องราวประวัติศาสตร์ได้เป็นชั่วโมงโดยที่ไม่เบื่ออันนี้ขึ้นอยู่ที่คนแล้วครับว่าจะชอบหรือเปล่าอีกสิ่งที่ผมรู้สึกกับ Eternals ก็คือมันเป็นหนังมาเวลที่ทำให้เรารู้สึกเต็มอิ่มครับแม้ว่ามันจะมีปมทิ้งท้ายไว้ตามสไตล์แต่ก็ไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าหนังมันขาดอะไรแต่อย่างใดครับทุกปมในเรื่องนั้นถูกคลี่คลายออกมาจนหมดและสมบูรณ์ครับเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าหนังอย่าง Black Widow และชางชีเนี่ยไม่ได้ให้กับพวกเราฉากต่อสู้สุดท้ายเนี่ยตระการตามากจริงๆครับในแง่ของหนังนั้นมันคงห่างไกลมากจากคำว่า perfect แต่ในแง่ของเรื่องราวแล้วดีครับ8เต็ม10จากหมีมูฟวี่ต้องบอกเลยว่ามันเป็นหนังที่ดูแล้วสดชื่นมากจริงๆแถมหลังจากออกจากโรงมาแล้วก็อยากจะรู้เรื่องราวของพวกเขามากขึ้นอีกด้วยครับอยากจะรู้ว่าจะมีภาค2หรือเปล่าถ้ามีมันจะเป็นยังไงและที่สำคัญก็คือ end credit ครับห้ามพลาดเลยนะครับมี2ตัวยังไงก็รอดูให้ครบแล้วกันอีกอันนึงที่อยากจะเตือนก่อนไปดูครับก็คือนอนให้พอก่อนไปดูเคลียร์หัวให้โล่งๆเข้าไว้เพราะเรื่องมันค่อนข้างจะเยอะ และสุดท้ายครับก่อนจะจากกันไปขอแซวหนังเรื่องนี้สักนิดนึงเถอะในบรรดาเหล่า Eternal นั้นต่างคนก็มีดีต่างกันไปคนละด้านครับแต่กลับมีจุดเด่นจุดหนึ่งที่เหมือนกันมากๆนั่นก็คือเวลายืนแล้วต้องเท่ครับหลายๆคนอาจจะงงๆนะครับแต่ฮีโร่ในหนังเรื่องนี้เนี่ยมันยืนแล้วเท่จริงๆครับเท่ถึงขนาดผมคิดไปถึงซีรีส์หนึ่งที่มีฉากยืนเท่ๆเหมือนกันพอจะเดาได้ไหมครับว่าเรื่องอะไร ใช่เลยครับเหล่านักเลงมาดเนี้ยบกับหมวกใบมีดโกน Peaky Blinders นั่นเองผมรับประกันว่าถ้าดูภาพนี้แล้วดู Eternals ก็จะนึกถึงภาพนี้เนี่ยแหละครับและสุดท้ายท้ายสุดครับไม่ว่าคะแนนจะเป็นอย่างไรมะเขือจะเน่าหรือไม่เน่าฟังคนดูจะชอบหรือเปล่ามีมูฟวี่ให้เท่าไหร่สิ่งนั้นไม่ได้สำคัญที่สุดหรอกครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือคุณได้พิสูจน์ด้วยตัวเองอย่างที่พวกเรานั้นบอกเสมอครับว่า10ปากว่านั้นไม่เท่ากับตาเห็น Eternals จะสนุกแบบที่พวกเราพูดไหมหรือว่าจะเน่าแบบที่มะเขือเขาว่ากันไว้คุณเท่านั้นเป็นคนพิสูจน์ครับ Eternals ฉายแล้ววันนี้ทุกโรงภาพยนตร์นะครับ